กลับมาใน P2 เอ้ยเมื่อกี้ผมเพื่อผมตกไป เออ เอาอะไรอะก็แค่ขุดต่อไปสิ อ้าวเฮ้ยกูตายอีกแล้ว ผมไม่มี pickaxe ไม่มีอะไรเลยจนที่หายเลย โอ้ ลงมาแล้วแล้วลงมาแล้วแล้ว
ไอ้ควายลงมากูก็ตายห่าดิ
ก็ต้องใช้น้ำผมบอกเลยมันต้องใช้น้ำมึงก็ขุดตรงที่ผมอุดน้ำไว้อะให้น้ำมันไหลลงมาตามทางของหลังธรรมชาติ แล้วก็นายก็ต้องตามชิบหายเลยเหี้ยน้ำมาแล้ว บุ๊บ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 
เห็นไหมผมเป็นดีม
ดิมโห
นี่ก็เมื่อกี้ผมลงไปตรงเนี้ยแบบง่ายๆเลยแล้วก็โดนซอมบี้ตีตูดตายห่า อาเลนทอนเนมิซาส
โอ้ยนั่น เฮ้ยฟักโคม ฟักโคม
ลงก่อนแล้วว่ากูขอหนีมึงก่อน
หนีเหี้ยอะไรกูไม่ใช่ผี อะไรของมึงวะ ทำไมกูตายอ่ะไอ้เหี้ย นี่ตัวโคตรดีมเลยโคตรดีมอ่ะชีวิตกูดีม
กูโดนซอมบี้ตีกูตายห่าตลอดเลยออกไป
เร็ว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 เอ้ยใครเอาดีมาอุดไว้วะ เหี้ย เอ้ยนี่แหละ
Happy birthday to you
ไอ้เหี้ยกูรอดได้ไง
Happy birthday to you
นี่ความพีคว่าไอคิว16 ล้าน ไอคิว16 ล้านของมีไหมโง่ๆผมก็ไหลตามทางน้ำของมันยังทำมันหลี แม่เย็ด เหี้ยตายเพราะโดนคิปเปอร์ สิงเวดมสิงโมลเมียสิงบานานาสเตจิบไอชิบหายแล้วไอคิวเลยนะไม่ได้อีกเวทอ๋อ
โอ้มีชุดเกราะของดีซะด้วย
โอ้ย รู้เออ ไอ้ตากูโคตรเจ๋ง เปิดไฟ
มึงดูกูได้ของจากหีบดิไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง
อุ้ยทำไมได้แต่ของโหดๆนั่นเลยวะไอ้เหี้ย
ไปไปไปเอ้ย
โอ้ยจุลีม
เย้กูผ่านแล้ว
ต้า ผมไม่รู้ว่าน้ำอยู่ไหน
กูตกไปตายอีกแล้ว
น่าใครมันปิดรูน้ำไว้วะเนี่ยอุตส่าห์กูนั่นไงวะน้ำเจอกูเจอน้ำแล้ว กูเจอน้ำแล้ว
เอาเลนฮอเทมิซัง
นี่ ดีมของแท้ดีมแม่ เย้กล่อง ยังไม่ได้หันเปิดกล่องเลย